งานเวชกรรมฟื้นฟู มีหน้าที่ความรับผิดชอบในการบริการผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก ครอบคลุมทั้งการดูแล รักษา ป้องกัน และแก้ไขความพิการ ตลอดจนการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยโรคเรื้อรัง รวมทั้งการสร้างเสริมสุขภาพแก่ผู้ที่สูญเสียความสามารถด้านการเคลื่อนไหว การพูด และการกลืน ได้แก่ผู้ป่วยที่มีภาวะอัมพาตจากพยาธิสภาพที่ระบบประสาทสมองและไขสันหลัง เด็กสมองพิการ ผู้ป่วยที่มีปัญหาปวดจากระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ ผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจ ระบบหัวใจและหลอดเลือด ผู้ป่วยเด็ก ผู้ป่วยแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก และผู้ป่วยที่ใส่กายอุปกรณ์เสริมเทียม ทั้งนี้งานเวชกรรมฟื้นฟูเน้นให้การบริการแบบสหสาขาวิชาชีพที่มีคุณภาพ ปลอดภัย ตามมาตรฐานวิชาชีพ เพื่อให้ผู้ป่วยและครอบครัวสามารถดูแลตัวเองได้สูงสุดตามศักยภาพ ตลอดจนส่งเสริมการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นทั้งภายในและภายนอกโรงพยาบาลศรีนครินทร์ รวมทั้งสนับสนุนการเรียนการสอนและงานวิจัย หน่วยกายอุปกรณ์เสริมและอุปกรณ์เทียม มีหน้าที่ความรับผิดชอบผลิตงานกายอุปกรณ์เสริมและอุปกรณ์เทียมภายนอกร่างกาย สำหรับทดแทนส่วนของร่างกายที่สูญหายหรือบกพร่อง เนื่องมาจากระบบประสาท กล้ามเนื้อ และกระดูก ด้วยเครื่องมือหรืออุปกรณ์ทางกายอุปกรณ์ ต้องใช้การตรวจวัดขนาด ออกแบบ ประดิษฐ์ ผลิตดัดแปลง แก้ไข และซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้กับร่างกายให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละราย เพื่อช่วยเหลือการเคลื่อนไหว ซึ่งงานกายอุปกรณ์ต้องอาศัยทักษะฝีมือและความเชี่ยวชาญของนักกายอุปกรณ์ที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องวัสดุศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ ศิลปะ และเรื่องวิทยาศาสตร์การแพทย์ ด้านกายวิภาคประยุกต์ ด้านชีวกลศาสตร์และการเคลื่อนไหวประยุกต์ นอกจากนี้ หน่วยกายอุปกรณ์เสริมและอุปกรณ์เทียม ให้บริการตรวจประเมินผู้ป่วยและออกแบบอุปกรณ์เสริมและอุปกรณ์เทียม ตามอาการของผู้ป่วยที่มารับบริการ เช่น ผู้ป่วยที่มีภาวะร่างกายสูญหายหรือบกพร่องเนื่องมาจากระบบประสาท กล้ามเนื้อ และกระดูก ฝึกการใช้กายอุปกรณ์ ให้คำแนะนำแก่ผู้ป่วยและญาติ เพื่อให้สามารถใช้กายอุปกรณ์ได้อย่างถูกต้อง เพื่อประสิทธิภาพในการฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ป่วย ทำให้ผู้ป่วยมีความรู้สึกดีที่ได้รับส่วนต่างๆของร่างกายที่สูญเสียไป และออกแบบดัดแปลง แก้ไข รูปแบบของงานกายอุปกรณ์ที่มีความยุ่งยากซับซ้อนให้แก่ผู้ป่วยที่มีความพิการที่ซับซ้อน